เครื่องประดับแต่งตัว
อ่า
บอกใจอะใช่ไหม
อ่า
เออแล้วใจกลับใจก็กลับมาบอกแม่หนูกลับบ้านมืดหนูแวะเข้าข้างทางรถยางรั่วทำไมกูเป็นเหมือนอย่างฝันเลยวะ
เออ
เออแม่ไปแล้วแม่แวะข้างทางซื้อเครื่องประดับก็เล่าให้บ้านนี้ฟังเหมือนกัน
เออ
ก็บอกนางหลอดนางหลอดพาไปทำบุญนางหลอดเช้ามามันไปเลยนะ
เออ
มันไปที่หลังเธอ
เออ
เธอไปเธอแวะข้างทางเราไปเราก็กลัวเธอแวะข้างทาง
เออ
เราไม่ไป
เออ
ใจถามไปไม่แม่เปลี่ยนใจยัง จะรู้ว่าฉันต้องแวะข้างทาง <laughs> ถ้าไปแล้วเดี๋ยวแวะข้างทางเธอก็ต้องว่าเราใช่ไหม
อ่า
มันเป็นเหมือนอย่างในฝันเลยไงก็เลยว่า อันเนี้ยตัวเนี้ยไม่เคยไม่คิดว่ามันจะลงล่างคิดมันขึ้นบน นี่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 ช่วยแม่ดูอีกทีดิ
ยอด
นะ
ป้าแดงสุดยอดเลยแม่ได้
อย่าเอ็ดไป ค่อยๆแม่ละเก้าสิบ
ให้บาทเท่าไหร่อะแม่ เก้าพันโหรอบนี้แม่
ฝันหมื่นกว่า
หมื่นกว่าเลยอะ
บอกไอ้แอมเดี๋ยวแม่ย้ายวันนี้วันเกิดเองเดี๋ยวย้ายให้ห้าร้อยนะพวกเนี้ยเพราะมันยังไม่ออก ไอ้แอมว่าถูกหวยใช่ไหม
นี่ไม่ได้อันนี้มันเดี๋ยวตำรวจจับต้องใต้ดินแล้วต้องเอาต้องถ่ายนี้แหละ เจ้าดูก่อนแบบ
อืมเดี๋ยวเอาใหม่
ดูของพี่
อ่ากี่ใบครับ ดูกัน ดูกันชัดๆเลยนะครับ
หกใบ
อ่า ประมาณหกใบ
เงียบเงียบไปพอแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ